เนี่ย มาใกล้ๆ นี่เราจะ ทำอาหารพนักงาน ผัดเผ็ดไก่ เปอร์เซีย
สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ตาคั่ง คุยข้างเตาพาทำกับข้าวโบราณ วันนี้ตาคั่งจะพาทุกคนย้อนกลับไปทำอาหารสุดแซ่บจากยุคจักรวรรดิเปอร์เซีย เมนูวันนี้คือ ผัดเผ็ดไก่ สูตรเปอร์เซียโบราณ ที่ทั้งหอม ทั้งเผ็ดจนต้องร้องว้าว แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะเราจะทำไปคุยประวัติศาสตร์ไป รับรองว่าอร่อยทั้งอาหารและเกร็ดความรู้ มาจุดเตาแล้วไปลุยกันเลย ลองนึกภาพสมัย 500 ปีก่อนคริสตกาล ดินแดนเปอร์เซียที่กว้างใหญ่ไพศาล ครอบคลุมตั้งแต่ตะวันออกกลางยันขอบอินเดีย เมืองเพอร์เซโพลิสเต็มไปด้วยพระราชวังอลังการ ชาวบ้านค้าขายเครื่องเทศจากทั่วทุกสารทิศ อาหารเปอร์เซียสมัยนั้นไม่ใช่แค่กินให้อิ่มนะครับ มันคือศิลปะ เป็นการรวมวัฒนธรรมจากทุกแคว้นที่ยอมสยบต่อกษัตริย์ดาริอุสมหาราช วันนี้เราจะลองทำผัดเผ็ดไก่ในสไตล์เปอร์เซีย โดยจินตนาการว่าถ้าเราอยู่ในครัวของเมืองเพอร์เซโพลิสต้องออกมาแซบขนาดไหน มาเริ่มกันเลย วัตถุดิบแรก เนื้อไก่ 500 กรัม หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ สมัยนั้นเปอร์เซียอาจจะใช้ไก่ป่าหรือสัตว์ปีกที่หาได้จากท้องถิ่น ต่อมาเราจะใช้เครื่องเทศสุดเด็ด ซึ่งเป็นหัวใจของอาหารเปอร์เซีย ใส่ขมิ้น 1 ช้อนชา เพื่อสีเหลืองสวยและกลิ่นหอมแบบโบราณ ขมิ้นนี่เป็นของโปรดในเมโสโปเตเมียที่เปอร์เซียรับมาใช้ แล้วก็ใส่ยี่หร่า 1 ช้อนชา กลิ่นนี้จะพาเรานึกถึงถนนการค้าในบาบิโลนเลยล่ะ เพิ่มพริกแห้งบด 1 ช้อนชา ให้มันเผ็ดร้อนเหมือนแดดทะเลทราย แล้วอย่าลืมหญ้าฝรั่นนิดหน่อยถ้ามีงบ เพราะสมัยนั้นหญ้าฝรั่นแพงยิ่งกว่าทอง เป็นของที่กษัตริย์ใช้โชว์ความรวย ผสมกับกระเทียม 3 กลีบ หัวหอม 1 หัว และมะเขือเทศ 2 ลูก เพื่อความฉ่ำ ส่วนผักก็ใส่พริกหยวกสีแดงและเขียว ให้ดูมีสีสันเหมือนงานเลี้ยงในราชสำนัก ตั้งกระทะใส่น้ำมันมะกอก สมัยนั้นเปอร์เซียนิยมใช้น้ำมันจากผลไม้หรือถั่ว ผัดกระเทียมกับหัวหอมให้หอมฉุย เหมือนกลิ่นลอยมาในงานเทศกาลนอรอส ต่อมาโยนไก่ลงไป ผัดให้สุกนิดนึง แล้วใส่เครื่องเทศทั้งหมดลงไปเลย ขมิ้น ยี่หร่า พริกแห้ง หญ้าฝรั่น ผัดให้เครื่องเทศตื่นตัว ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วครัว เปอร์เซียสมัยนั้นเก่งเรื่องเครื่องเทศมาก เพราะพวกเขาเป็นศูนย์กลางการค้า รับของดีจากอินเดีย อียิปต์ และแม้แต่แถบเมดิเตอร์เรเนียน จากนั้นใส่มะเขือเทศและพริกหยวก ผัดต่อจนทุกอย่างเข้ากัน เติมน้ำนิดหน่อย เคี่ยวให้งวดสัก 10 นาที รสชาติจะออกเผ็ดร้อน เปรี้ยวนิดๆ หอมเครื่องเทศแบบที่กษัตริย์ไซรัสอาจจะยกนิ้วให้ ระหว่างที่รออาหารสุกมาคุยประวัติศาสตร์กันหน่อย อาหารเปอร์เซียไม่ใช่แค่เรื่องกิน แต่เป็นเครื่องมือทางการทูตด้วย ลองนึกถึงงานเลี้ยงในพระราชวังอปาดานาที่ดาริอุสเชิญแขกจาก 20 แคว้นมากินข้าวด้วยกัน อาหารที่เสิร์ฟต้องอร่อยและบอกเล่าเรื่องราวของจักรวรรดิ ผัดเผ็ดแบบที่เราทำอยู่นี่อาจจะเป็นเมนูที่เสิร์ฟให้ทูตจากลิเดียหรือบาบิโลนก็ได้ เพราะมันรวมรสชาติที่หลากหลาย เหมือนกับที่เปอร์เซียรวมผู้คนหลายๆชาติไว้ในจักรวรรดิ เอาล่ะ อาหารของเราใกล้เสร็จแล้ว ชิมรสชาติสักหน่อย ถ้าขาดรสอะไรก็เติมเกลือหรือพริกเพิ่มได้ตามชอบ เสิร์ฟคู่กับข้าวแบนเปอร์เซีย หรือถ้าไม่มีก็ใช้ข้าวสวยบ้านเรานี่แหละ แค่นี้ก็ได้จานเด็ดที่เหมือนหลุดมาจากครัวโบราณ กลิ่นหอมๆ นี่ถ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชได้ชิมก่อนเผาเพอร์เซโพลิส อาจจะเปลี่ยนใจไม่เผาก็ได้นะ ก่อนจากกันอยากชวนทุกท่านลองทำผัดเผ็ดไก่สูตรนี้ แล้วนึกถึงความยิ่งใหญ่ของเปอร์เซีย ที่ผสมผสานรสชาติและวัฒนธรรมไว้ในจานเดียว ขอบคุณที่ฟังพอดแคสต์ตาคั่งนะครับ ครั้งหน้าเราจะไปทำอะไรกินและคุยเรื่องอะไรกันต่อ รอติดตามเลย สวัสดีครับ
เดี๋ยวใส่ซอสผัดลงไปหน่อย สูตรนี้ต้องใส่ซอสผัด นะครับ ไก่ผัดเผ็ดสูตรแขกต้องใส่ซอสผัดนะครับ สูตรเปอร์เซียไม่ใช่สูตรแขกก็ติใส่ซอสผัดเพื่อให้มันอันนี้ต้องใส่ผงขมิ้นลงไปหน่อยนะครับเพราะว่าขาดไม่ได้เลยคือผงขมิ้น คน อาหารแขกขาดไม่ได้นะครับขมิ้น เพราะว่าเขาจะชอบมากเลย ชอบขมิ้น เวลาทำไอ้ข้าวผัดพวกอะไรเนี่ย ต้องเอาสีเหลืองสีแดงหยอดข้าวไว้ก่อน หยอดข้าวไว้แล้วก็ไปทำอะไรทำอะไรพอทีนี้ก็กลับมาผัดทำข้าวผัดข้าวจะเป็นเม็ดสีเขียวสีเหลืองสีแดงเขาใส่สีผสมอาหารไว้ พวกข้าวผัดของแขกนะครับ เป็นคนเขาชอบกิน อาหารสี โอ้อร่อยเลยล่ะ โอ้แป้งมันหมด เราจะทำให้มันเหนียวหน่อย เหนียวนิดนึง นะครับ เสร็จแล้วครับ ไก่ ผัดเผ็ด สูตร แขกเปอร์เซียนะครับตัวนี้เป็นอาหารพนักงานเราใช้ไก่ หั่นแล้วก็ผัดกับ พริกแกงป่าแล้วก็ใส่ผงขมิ้น ลงไป ปรุงรสด้วย น้ำตาลผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ ซอสผัดนิดหน่อยนะครับใส่ไปโมพี่นิดโม นี่ยู เนี่ยครับ This one don't forget to wash it. Why not? When you get the right what the chicken, what we say chicken in Arabic? Chicken. กระจาด กระจาดกระจาด yeah กระจาดนะครับภาษาอาหรับิก เขาเรียกไก่ว่ากระจาดกระจาดกระจาด ไก่เขาเรียกกระจาด ภาษาอาหรับิกครับกระจาด กระจาดผัดพริกแกง กระจาดผัดพริกแกงสูตรเปอร์เซียนะครับเปอร์เซีย เป็นอาหารพนักงานครับก็เลยตั้งชื่อแขกได้เพราะว่าพนักงานเราเป็นคนแขก พนักงานเราเป็นคนแขก เราก็เลยตั้งชื่อถ้าเป็นชื่อแขกนะครับ เป็นอาหารไทยนี่แหละ ผัดใส่ซอสปรุงรสใส่อะไร ไปตามธรรมดาแหละแต่ตั้งให้มันชื่อ น่ากินขึ้นมาหน่อย เขากินดีนะ อร่อยกว่าอาหารบ้านเขาอีก อาหารบ้านเขามันมีแต่เปรี้ยวเค็มมันไม่มีเผ็ด นะครับมันไม่มีเผ็ดมันก็เลย เป็นอาหารแบบ เปรี้ยวๆเค็มๆตอนนี้เรา จะมา ทำน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เตี๋ยวน้ำตก ไหน เนี่ย ซื้อเลือดมาแล้วครับ ตัวนี้เลือดหมู เลือดหมู ลูโกยบาบอย frozen pig blood frozen pig blood เราจะทำ น้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกตัวนี้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกตุ๋นไว้ตั้งแต่เมื่อกลางวันแล้วตุ๋นกระดูกหมูแล้วก็เลยเสียดายน้ำตุ๋นเสียดายซอสเราจะทำเป็นซอสน้ำตกไว้เวลาเดี๋ยว พรุ่งนี้เราจะไปทำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกให้ดู ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแบบ บ้านนอกบ้านนอกนะครับ นะ can have a stainless bowl stainless bowl Yeah, that one, that one, yeah. เดี๋ยวนะครับ เตรียมอุปกรณ์ก่อน โอ้ย You don't like the raw bean? โอ้ย น้องชายไม่กินถั่วอีกแล้ว ไม่ชอบถั่ว กินหอมไม่ได้ไม่กินถั่วไม่กินหอมครับ No, it's not Thailand. I am cooking from inside Thai restaurant in UK, England, not Thailand, it's in England. Yeah, I just cooking the food for staff food tonight. I will show you how to cook ก๋วยเตี๋ยว soup, noodle soup. It's a prepared noodle soup. It's called น้ำตกก๋วยเตี๋ยวน้ำตก Okay. I need only the soup. I will take out some herb from the pot, the pot, soup pot. Okay. Show you. We need to prepare the blood. No, it's not chicken soup. It's a soup for noodle. It's stock soup for noodle, not chicken soup. Like when you go to Thailand, you will see a lot of noodle stall. It have a blood noodle soup. But today, tonight, not today because it's the night time in here. Tonight, I will do the blood soup, pig blood soup. Okay? But in Thai we call ก๋วยเตี๋ยวเรือ In Thailand we call ก๋วยเตี๋ยวเรือ โอเค โอ้ นานแค่วันไหน ไหน Is it a pig?
Pig blood. This is a blood. Okay. Oh. Coconut milk. Coconut milk. Right. Put in here. Put coconut with the pig blood. Stir it. Thailand we call ก๋วยเตี๋ยวเรือ or boat noodle. Yeah, boat noodle. It's called boat noodle. I add the coconut milk with the coconut milk and with the pig blood and stir it, mix together, and then I will put in the soup potter here. Okay, soup potter here. It's hard to show it. I will add. All right, show you here how to make the pig blood noodle soup. It's a very famous noodle soup in Thailand. If you when you go to Thailand, to visit Thailand, you will see a lot of the food, no, noodle stall, not food stall, noodle stall in the food court, in the around the corner. Yeah, when you go to walk, when you go visit Thailand, it's called noodle stall. This one is a one of them is called ก๋วยเตี๋ยวเรือ โอเค เราทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือครับ Finish up คุยภาษาฝรั่งเศสแล้ว ผมคุยภาษาไทยแล้วทีเนี้ย จะทำก๋วยเตี๋ยวเรือไว้กินพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดก๋วยเตี๋ยวเรือสูตร อะไรดีเนาะเดี๋ยว ไปหาชื่อร้านก่อน นะครับไปหาชื่อร้าน ตอนนี้ที่อังกฤษ4 ทุ่มแล้ว In England now is 10 o'clock. We already kitchen is closed. No, the restaurant is closed. It's time to light and talking. Yeah, I am like to talking. เป็นคนขี้โม้ ขี้โม้ โม้เป็นแบบไม่รู้เรื่องครับ ตกลง เมื่อกี้ทำอาหารแขกทำไมกลายมาเป็นทำ ก๋วยเตี๋ยว จะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวแขกได้ไหมเนี่ยแต่ว่าน้ำซุปเป็นกระดูกต้มน้ำต้มกระดูกหมูครับ เดี๋ยวรอให้น้ำให้มันเดือดนิดนึงมันยังไม่เดือด เสีย น้ำมันยังไม่เดือด แล้วก็ ต้องรอให้น้ำมันเดือดนะครับเวลาตีใส่ซอสใส่เลือดลงไปอ่ะ ไม่งั้นมันจะ ไม่เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก มันจะไม่เข้มข้นถ้าใส่ตัวนี้ลงไปเดี๋ยวมันจะเข้มข้นเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมันจะหอมเขาใส่ใบเตยเยอะที่มันหอมนะครับหอมใบเตย เดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้ว Just waiting for the soup is heat. Make it very very heat. Make boil it heat until it's because we need to put the cold blood with the coconut. I already stir it, mix it together, and I put it in here and stir it, stir it. And tomorrow I will go live to show you what will be, what will look. Is it will look like the noodle in Thailand or it look like a just noodle soup in England? <laughs> It's nearly done, nearly, nearly. Still not heat enough. ต้องรอให้มันเดือดนิดหน่อย ให้มันเดือดขึ้นนิดนึงครับ ต้องรอให้มัน heat ก่อน เราต้องการ heat ซุปน้ำซุปให้มันเดือด โอเค คนมันบ่อยมันก็ไม่รู้ว่ามันจะ heat ให้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวน้ำตก แขกเปอร์เซีย ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสูตรเปอร์เซีย ใช้น้ำต้มกระดูกหมูแล้วให้ผมไม่เอา สงสารเป็นคนมีจรรยาบรรณอยู่นะเห็นหน้าตาอย่างนี้นะ เอาละครับใส่ไปเลย เราจะใส่แล้ว โอ้ยร้อน อ้าว เอามุมนี้แล้วกัน นะครับ พริกปลัด ค่อยๆใส่นะครับ ทำไมเราถึงใส่กะทิ ถ้าไม่ใส่กะทิใส่แต่เลือดเลยอ่ะ มันจะเป็นก้อนนะครับ แต่กะทิไม่ทำให้เลือดไม่จับตัวเป็นก้อน อย่า now stir it quickly. Why we use the coconut and blood together? Because if you just put the blood into the hot water, it will only the blood, the piece of blood. But when we use the coconut, it will make like a smoothie. Okay. นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ โอ้ It's like a coconut soup noodle. Coconut soup noodle. Look. เหมือนแล้ว เหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตแล้ว ลุงเปียกก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะครับ โอ้ เหมือนละเด้นี่ ครับ เดี๋ยวเราจะ เคี่ยวไปสักนิดหนึ่ง เนี่ยครับ มันจะเนียนไปเลยนะครับ น้ำซุปมันจะเนียนเลยถ้าเราไม่ใส่ กะทิอ่ะ เลือดมันจะจับตัวเป็นก้อนเป็นก้อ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 นเลยครับแต่ถ้าเราพอเราใส่กะทิอ่ะน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือมันจะเนียนสวยกริบเลยนะครับเหมือน ก๋วยเตี๋ยวเรือแถวรังสิตเลยแต่ตัวนี้ก๋วยเตี๋ยวเรืออังกฤษนะครับก๋วยเตี๋ยวเรืออังกฤษทำแล้วพอทำน้ำซอสเยอะไว้เยอะเราก็ตักใส่กล่องใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้แช่ตู้ฟรีซไว้นะครับ โอเค แช่ตู้ฟรีซไว้ พอจะกินก็เอาออกมาเวฟแล้วก็ใส่ลูกชิ้นใส่ผักใส่เส้น ง่ายมากนะครับก๋วยเตี๋ยวเรืออังกฤษสูตรนี้ สูตร ตาคั่งคุยข้างเตานะครับไม่ทำอะไรมากคือที่ร้านมี ที่ร้านมัน ขายกระดูกหมูนะครับเขาเรียก pork spare rib pork spare rib barbecue pork spare rib ก็ต้องซื้อกระดูกหมูมาตุ๋นเมื่อเช้าไลฟ์สดสับกระดูกหมูให้ดูไปแล้ว ก็มาตุ๋นใส่หม้อเนี่ยนะครับเสียดายน้ำซุปก็เลย เอามา ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออังกฤษนะครับ แต่หากินไม่ได้หากินยากนะก๋วยเตี๋ยวเรืออังกฤษเนี่ยแบบน้ำซุปแบบเจ้มจนเข้มข้นนะแบบน้ำซุปแบบบ้านเราแบบน้ำซุป แบบก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตยังหาไม่เจอ คือไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ทำไมฝรั่งที่นี่เขาไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไม่มีใครมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวตี 4ตี 5เนี่ยปกติชอบเมาแล้วก็ไปกินแต่ไอ้ ร้านเคบับร้านโดเนอร์เคบับ ของพวกแขกพวก Turkish นะครับพวกแขกเขาจะเปิดร้านเคบับร้านโดเนอร์ร้านขายพิซซ่าคนแขกจะขายเปิดถึงตี 4ตี 5พอออกจากผับไปเที่ยวออกจากผับมาคนฝรั่งก็จะไปกินแค่พิซซ่าไปกินแค่เคบับนอกนั้นอ่ะไม่มีใครไปถามหาร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวต้มเหมือนคนไทยนะครับ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมไม่พากัน แต่เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนด้วยแหละเพราะว่า อะไรนะ อาชญากรรมมันเยอะ อาชญากรรมมันเยอะ บางทีก็แทงกันนะก็ ปล้นกันก็เลย เดี๋ยวนี้ไม่กล้าเดิน เลิกงานนี้รีบเดินกลับบ้านแต่ก่อนเนี่ยเลิกงานเนี่ยต้องคุยเรื่องผีพาไปทัวร์ผีสิงแต่เดี๋ยวนี้กลัวนะครับ กลัวฝรั่งตีเอา เสร็จแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือ สูตร น้ำก๋วยเตี๋ยวเรืออังกฤษสูตรตะคั่งคุยข้างเตาแล้วก็ ไก่ผัดเผ็ด ไก่ผัดเผ็ดสูตรเปอร์เซียเป็นอาหารพนักงานแขกเสร็จไปแล้วเรียบร้อย ทำให้คนแขกเขาเป็นคนแขกซีเรียนะครับมาหนีภัยสงครามมา หนีภัยสงครามมาอยู่ อังกฤษนะครับ ก็อพยพจากซีเรียพอปี 2011 2011 ใช่ไหมเกิดสงครามกลางเมืองที่ซีเรีย สู้กันระหว่างไอ้ ฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายต่อต้านไอ้พวกที่มาทำงานด้วยนี่เป็นฝ่ายต่อต้านนะครับ ฝ่ายต่อต้านพากันอพยพหนีไปอยู่เลบานอนมั่งไป อยู่ ทางเลบานอนทางไปอยู่เลบานอนมาก่อน แล้วก็ ทำเรื่องมาเป็น ผู้ลี้ภัยมาอยู่อังกฤษพาลูกพาเมียมา น้องสาวสวยไอ้คนอีกคนหนึ่งอ่ะไอ้คนล้างจานอ่ะไม่ถูกกับมันหรอกเพราะว่าเมียมันสวย มันมีเมียสวยคนล้างจานอ่ะ เป็นพี่เขยไอ้ น้องเมียมันที่มาทำด้วยน้องเมียมันดีอยู่ มัน อิจฉามันมีเมียสวยคนแขกซีเรียมีแต่คนสวยๆนะ เนี่ยอยากมีเมียแขก อยากมีเมียแขกมั่งเผื่อ อยากมีเมียสวยๆ <laughs> เมียแขกสวัสดีครับ